สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกโค้ดคูณสองนั่นเองนะ ซึ่งโค้ดนี้เป็นโค้ดอะไรครับ ก็โค้ดคูณสองเลยครับ ถ้าทุกคนอยากได้แบบนี้ก็ไปดู เฮ้ย กระบอง มันมีกระบองด้วยเหรอ อ๋อ ผู้เล่น เฮ้ย มันมีอะไรวะ ดาบเหรอ ไอ้สัส โอ้โห ด้วยมันเป็นเผ่า มาดูผลนะครับ เป็นนี่แป๊บนึงนะ โค้ดคูณสองใส่ตามผมได้เลย เราไปทำอะไรก็ได้แต่ดูโค้ด นะครับ ใส่ตัว S เลยนะครับ ตัว S ได้เลยครับ วางนะครับ แล้วก็ลบทิ้งเลย ปึ๊บ ได้แล้วครับ เป็นไงครับ เห็นไหมโค้ดคูณสอง ก็เหมือนกะหรี่ครับ ฟาร์มเลยนะ เอ้า หัวโล้นเหรอวะ เขาหัวโล้นเหรอ ไม่หัวโล้นหรอก งั้นกูยังเล่นได้แบบไม่ แต่บั๊กนะ ตรงนี้บั๊กนิดนึงนะ ว่า นะ ผมจะเอาหนึ่งไปซื้อของโรเจอร์นะ เพราะมันฟาร์มง่ายกว่า ลูกสาว ลูกสาวนี่มันมีแต่เอ็กเท่ครับ ให้มันซื้อ นะด้วยนะ เจอร์นะ โรเจอร์ จะไปเอาของเอ็กเท่ เอ็กเท่ดี ก็ว่าดี ไม่ไหนดีอะ ก็จะเป็น นี่เป็น 5 อันนี้เป็น 6 นี่เป็น 6 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อย่าเหลือ 8 เป็น 7 แล้วกันทุกคน ตรงนี้ 8 แล้วกัน 8 เฮ้ย อีก 2 2 ว่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ทุกคน มันมีกล่องเงิน ผมไม่รู้อะไร มีกล่องเงินด้วย เฮ้ย อีก ว่ะ มีอีกนะกล่องเงินอะ ช่วยมีน้อยๆ นะครับ ต่อไป มีกล่องเงินไม่ใช่เหรอ กล่องเงินอยู่แถวนี้ นี้นะ ไม่มีครับ นะครับ ฟาร์มแล้วกัน ลากมัน เจอสักอันนะ ถ้ากูมีเงินทองนะ กูคง มาฟาร์มแค่เงิน เดียว แล้วก็ เอาช่องอีกแล้ว ก็เพียงเท่าไหร่นะ ผมก็มีแค่นี้แหละ ขอจบโค้ดคูณสองแค่นี้ สวัสดีครับ